คือวันนี้เนี่ยผมจะพูดให้ฟังถึงเรื่องว่านะครับมีหลายท่านถามมานะว่าถ้าศาลพิพากษาให้ส่งคืนรถแล้วนี่นะครับถ้าศาลพิพากษาให้ส่งมอบรถคืน นะหากคืนไม่ได้เนี่ยนะให้ใช้ราคานี่นะ แต่ว่า เราไม่ได้เอารถไปคืนเราไม่ได้เอารถไปคืน นะตามคำพิพากษานะครับอย่างเงี้ยมีโอกาสติดคุกไหม ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่หลายๆท่านคาใจมากเลยนะก็คือว่า คือตอนฟ้องตอนถูกฟ้องเนี่ยไม่มีรถคืน นะตอนถูกฟ้องเนี่ยไม่มีรถคืน แล้วคราวนี้เนี่ย เป็นเพราะเหตุว่าไม่อยากจะคืนนะครับไม่อยากจะคืนนะครับถามว่า มันจะมีอยู่สองส่วน หลายคนก็กังวลว่ามันจะเป็นคดีอาญาไหม นะมันจะเป็นคดีอาญาไหมนะครับ แน่ๆเนี่ยคือทางแพ่งเนี่ยมันมาอยู่แล้วเพราะว่าถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งถูกไหมถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งเนี่ยแน่นอนคดีแพ่งมาอยู่แล้ว แต่จะเป็นมันจะพัฒนาการเป็นคดีอาญาหรือไม่เนี่ยมาดูกันนะครับอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่านะครับ คำพิพากษาเนี่ยแน่นอนถ้าถูกฟ้องกรณีเนี้ยก็คือฟ้องศาลก็พิพากษาให้คืน นะครับให้คืนรถหากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาระยะเวลาในการบังคับคดีเนี่ยก็เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละมันก็จะมีระยะเวลา10 ปี 10 ปีในการบังคับคดีทางแพ่ง10 ปีนับแต่ไหนก็นับแต่ศาลที่สุดมีคำพิพากษานั่นแหละนะครับเช่น พิพากษาวันที่1 มกราเอาง่ายๆเลย2561 บวกต่อไปเลยครับ ก็10 ปีก็1 มกราคม 2571 นี่10 ปีนะ10 ปีนับถึง นะครับชนกันเลยนะครับ ภายใน10 ปีเนี้ยเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะยังไงครับมีสิทธิ์ที่จะสืบหาทรัพย์สินของลูกหนี้ไงครับเพราะว่าเขา ศาลท่านพิพากษาให้เราคืนรถใช่ไหมเราคืนไม่ได้นี่ให้ใช้ราคาไอ้ส่วนตรงที่ให้ใช้ราคานี่แหละเขาถึงจะติดตาม ยึดทรัพย์สินไงครับอะไรบ้างอ่ะโฉนดที่ดินนส.3ถ้าเป็นชื่อของเราถูกไหม ทะเบียนบ้าน ถ้าเรามีชื่อเป็นเจ้าบ้านเนี่ยอันนี้ตัวบ้านเนี่ยถูกยึดได้นะครับ บางคนถามมาต่อว่ามาถึงตรงนี้ถามมาว่าเอ้า อาจารย์บ้านเนี่ยมันตั้งอยู่บนสปก.นะสปก.ห้ามยึดนี่ใช่ไหมบ้านก็เป็นส่วนควบของที่ดินนี่นะจะยึดได้ไหมนะครับจะยึดได้ไหมอันนั้นส่วนควบไม่ส่วนควบว่าอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆบ้านที่ตั้งอยู่บนสปก.นะ สมมติบ้านเลขที่500สมมติบ้านเลขที่500นะครับ แล้วมีชื่อลูกหนี้เป็นเจ้าบ้าน นะ ยึดได้ไหมเรียบร้อยครับผมยึดมาแล้วนะครับบ้านที่ตั้งอยู่บนสปก.นี่แหละครับ แต่ลูกหนี้มีชื่อเป็นเจ้าบ้านไม่ใช่ผู้อาศัยนะครับคำว่าเจ้าบ้านเนี่ยไปดูทะเบียนบ้านเนี่ยเขาจะเขียนว่า เป็นเจ้าบ้านหรือเป็นผู้อาศัยนะครับถ้าเป็นเจ้าบ้านโดนยึดแน่นอนนะบ้านนั้นนะฮะแต่ต้องเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษานะคุณสันติภาพนะฮะสวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับนะฮะเช่นกันนะครับ คุณเล็กอินดี้ ถามมาว่า คือไฟแนนซ์เอารถคืนไปแล้วแต่ก่อนหน้าที่จะมารับรถคืนไม่เห็นมีใบบอก ยกเลิกสัญญามาเลยโอเค อันนี้ถามว่าเป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์แน่นอนเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังแป๊บเดียวแป๊บเดียว อย่างนี้ เล่าเลยแล้วกันเดี๋ยวลืม บอกเลยแล้วกันเดี๋ยวลืมเป็นประโยชน์ตรงไหนคุณเล็กรู้ไหมฮะ เพราะว่าถ้าไฟแนนซ์ไม่ได้บอกเลิกสัญญาใช่ไหมแล้วมาเอารถจากเราไปใช่ไหมถือว่าสัญญามัน เลิกกันด้วยเหตุอื่น นึกภาพตามไหมเลิกกันด้วยเหตุอื่นไงเหมือนที่ผมเคยพูดมาประจำ เมื่อสัญญาเลิกกันด้วยเหตุอื่น นะโดยไม่ใช่เลิกกันเพราะว่าถูกบอกเลิกสัญญา เมื่อสัญญาเลิกกันด้วยเหตุอื่นแล้วคราวนี้ไฟแนนซ์เนี่ยถ้าโชคดีนะวันนั้นนะ คุณเล็กไม่ได้ไปเซ็นรับผิดค่าขาดราคาเอาไว้นะ อันนี้ เตรียมชักธงรบได้เลยครับเพราะว่าถ้าเขาฟ้องเรียกค่าขาดราคามาเราก็ยกประเด็นนี้แหละขึ้นเป็นข้อต่อสู้ว่าสัญญามาเลิกกันด้วยเหตุอื่นนะครับไม่ใช่เลิกกันด้วยสัญญาเช่าซื้อนะครับแล้วไฟแนนซ์ไม่ได้อิดเอื้อนค่าขาดราคาเอาไว้นะครับเราสู้ประเด็นนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมสู้คดีนะถ้าถูกฟ้อง แต่เลี่ยงไม่ได้นะครับที่ไฟแนนซ์จะทวงคุณเล็กแล้วก็จะต้องฟ้องมานะครับคราวนี้เมื่อกี้มาถึงไหนละนะครับสวัสดีครับคุณจิ๋วสวัสดีด้วยนะครับ ไปถึงไหนละ <laughs> คราวนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง ระยะเวลาในการบังคับคดีมันมีอยู่ช่วง10 ปีใช่ไหม ถ้าศาลบอกว่าให้เราคืนรถหากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาแน่นอนเราไม่คืนรถนี่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่มีรถคืนหรือใช้รถอยู่นะครับ ส่วน การบังคับคดีเนี่ยไฟแนนซ์เขาก็จะติดตามเอารถคืน นะเขาเรียกว่าติดตามเอาทรัพย์คืน ไอ้สิติดตามเอาทรัพย์คืนนี่นะครับ เขาไม่มีกำหนดระยะเวลานะ เพราะเป็นทรัพย์ของเขาเหมือนกันสมมุติว่าทุกวันนี้ แฟนเพจเนี่ยนะครับจะไปติดตามเอาทรัพย์ของเราคืนจากคนอื่นเนี่ยนะเช่นเขามายืมรถเราไปเขามายืม อะไรอะวัตถุอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปนะ การยืมอย่างเงี้ยนะครับเราไปติดตามเอาคืนเนี่ยนะครับมันไม่มีอายุความนะการติดตามเอาทรัพย์ของตนเองคืนมันไม่มีอายุความนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าหากว่านะครับ กรณีเนี้ย นะเขาจะติดตามเอารถของเขาคืนก็ไม่มีอายุความเหมือนกันไฟแนนซ์เนี่ยติดตามเอารถคืนตัวรถนะครับเอาคืนเนี่ยไม่มีอายุความ แต่ ตรงที่บอกว่าหากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาเนี่ยมันมีส่วน ในการบังคับคดีใช่ไหม ในการไปยึดทรัพย์สินเนี่ยของลูกหนี้เนี่ยก็คือเราซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับหรือผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับ ตรงนี้มีกำหนดระยะเวลา10 ปี10 ปีนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้1 มกราคม 61ก็1 มกราคม 71เนี่ยนะครับอันนี้คือวันที่ศาลพิพากษานะศาลที่สุดพิพากษา คราวนี้เนี่ยถ้าหากว่านะครับ ระยะเวลาเนี้ย ระยะเวลา10 ปีเนี่ยถ้ามีทรัพย์สินอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ถูกยึดแน่นอนใช่ไหมโฉนดที่ดิน นะนส.3อันนี้มีชื่อชัดเจนอยู่แล้ว แล้ว อย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ก็คือบ้าน ที่เราเป็นลูกหนี้นะแล้วเป็นเจ้าบ้านนะเป็นเจ้าบ้าน ในทะเบียนบ้านที่เขียนว่าเจ้าบ้าน ตัวบ้านถูกยึดครับนะยึดถามว่ายึดแล้วถูกขายไหมขายครับทำไมต้องขายอ่ะ มันเป็นเทคนิคไงในการบีบให้เจ้าบ้านให้ลูกหนี้มาชำระหนี้ซะเพื่อให้ไถ่ถอนการยึดครับแต่ในทางเป็นจริงเนี่ยก็คงไม่มีใครจะไปซื้อบ้านที่อยู่บนที่ดินที่เช่นที่ดินสปก.หรือที่ดินของคนอื่นแล้วคุณไปซื้อเฉพาะตัวบ้านอย่างเงี้ย มันก็คงไม่มีใครไปซื้อหรอกใช่ไหมสมมติว่าผมไปปลูกบ้านอยู่ในที่ของยายผมเนี้ยใช่ไหม ชื่อที่ดินเนี่ยนะ โฉนดนะเป็นชื่อยาย แต่บ้านหลังนั้นนะผมเป็นเจ้าบ้าน ผมมาเป็นเจ้าบ้านคราวนี้เมื่อผมเป็นเจ้าบ้านปุ๊บผมเป็นลูกหนี้เนี่ยผมโดนยึดได้ ตัวบ้านโดนยึดได้นะ แต่ใครจะไปซื้อบ้านที่มันตั้งอยู่บนที่ดินของคุณยายผมเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยการขายอย่างเงี้ยยึดได้นะแต่การขายมันก็เป็นเรื่องยากใช่ไหมเว้นแต่ถ้าบ้านหลังนั้นปลูกด้วยไม้สร้างด้วยไม้ คนก็จะไปยึดบ้านเพื่อ รื้อ ซื้อได้บ้านหลังนั้นแล้วก็รื้อไงครับรื้อแล้วก็เอาไม้ออกไปขาย อย่างนี้ทำได้แต่ถ้าเป็นปูนน่ะ จะซื้อไหม <laughs> ผมคนนึงก็ไม่ไปซื้อใช่ไหมฮะมีปัญหาแน่ใช่ไหมถ้าไปซื้อใช่ไหมใครจะไปเพิ่มภาระให้ตัวเองล่ะครับก็ไปซื้อแปลงอื่นที่มันไม่มีปัญหาจะดีกว่าไหม นะอันนี้แต่ทำไมต้องยึดล่ะยึดเพื่อบีบไงบีบให้ลูกหนี้เนี่ย รู้สึกว่าอึดอัดรู้สึกว่าโอ้โหนะครับ อะไรเนี่ยฉันสร้างมากับมือต้องมาถูกยึดเนี่ย เพื่อให้ไปชำระหนี้กับเจ้าหนี้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเป็นวิธีการ นะครับเป็นวิธีปฏิบัติไงที่ผมบอกเคยพูดไว้นะครับผมถูกสอนให้ปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี